สวัสดีครับ พบกับ Hobby and Nerd กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้เราก็กลับมากับลายที่ ผมจัดว่าเป็นเอ่อ ระดับชั้นล่างๆเลยนะของของของ Hasbro นะนั่นก็คือลาย Power Rangers นะครับ LightningCollection นะฮะที่คุณภาพงานเอาแนวนอนไม่ได้จริงๆเลยนะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวแพ็คคู่นะฮะเพราะว่าไหนๆก็จะซื้อซ้ำแล้วก็นะก็เอาให้มันแบบเป็นแพ็คคู่ที่แถมกับตัวที่แบบ ยังไม่เคยมีนะนั่นก็คือตัวของ สกอร์ปีน่านะฮะจุดเด่นของชุดนี้นะก็คือสกอร์ปีน่า หรือในเวอร์ชันจูเรเจอร์ก็ถ้าจะไม่ผิดชื่อลาบี้นะฮะก็เป็นภรรยาของโกด้านะฮะหรือว่ากีโฟซ่าในจูเรนเจอร์นั่นเองนะฮะแล้วก็มากับ Yellow Ranger ที่มาพร้อมกับหัวไอชานะฮะเป็นตัวละครจาก Power Rangers ซีซั่นสามนะฮะซึ่งมีการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง นักแสดงนะฮะสามตัวหลักนะครับผมก็คือเจสัน ทรินี่นะฮะแล้วก็แซกนะฮะไปเป็นไอชาไปเป็นร็อกกี้แล้วก็อดัมมั้ง สีดำแต่จำจำคนเล่นอดัมได้นั่นก็คือ จอห์นนี่ยองบอสนะฮะซึ่งทุกทุกวันนี้เขาเป็นนักพากย์นะฮะก็พากย์ที่แฟนเกมน่าจะคุ้นเคยก็คือ เนโรจากเอ่อ Devil May Cry นะถ้าเป็นฝั่ง การ์ตูนอนิเมะญี่ปุ่นนี่ก็จะเป็น ไทกันนะฮะเป็นตัวพระเอกนะครับผมหรือไม่งั้นก็จะเป็น ตัวของ โนบิตะในเวอร์ชันญี่ปุ่นนะเห็นเห็นนี้เขาพากย์เป็นโนบิตะในเวอร์ชันญี่ปุ่นแล้วเสียงคล้ายๆปานิดของเวอร์ชันไทยมากนะฮะ นอกเรื่องอีกแล้วนะฮะก็มาดูที่กล่องนะครับกล่องก็มันแพ็คคู่นะครับผมก็เน้นเฉดเหลืองทองนะแต่ว่าตัวกล่องไม่พิมพ์สีทองนะพิมพ์สีน้ำตาลแทนนะครับผม ซึ่ง ตัว art เนี่ยก็จะเป็นงาน illustrate นะก็เป็นแบบ illustrator นะฮะแบบเป็นแบบ เวกเตอร์งานเวกเตอร์นะฮะก็จะเป็นตัว Yellow Ranger พิมพ์ต่อเนื่องนะก็คือต่างต่างจากกล่องเดี่ยวที่เป็นแบบว่าหน้าทะแยงสี่สิบห้าองศาเป็นหน้าตรงนะครับผมนะฮะ อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะระบุว่าอ่า Mighty Morphin Power อ่า Mighty Morphin Yellow Ranger กับ Mighty Morphin Scorpina นะฮะ ก็ตัวนี้ก็อุปกรณ์แถมค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะ นะครับผมแล้วก็ตัว art ตรงนี้จะเป็น art ต่อเนื่องเป็นหน้าของ Scorpina นะครับผมนะฮะ แล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะมีระบุว่ามาจากภาค Mighty Morphin นะครับผมตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ตรงกลางนะฮะไอ้ตรงด้านบนเนี่ยตรงกลางจะเป็นแบบ ฟ้าฟาดนะครับผม นะฮะด้านใต้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมบาร์โค้ดบาร์เคิร์ดอะไร นะฮะแล้วก็โลโก้ Hasbro สีดำนะครับผมแล้วก็คำเตือนนะฮะต่ำกว่าสามปีห้ามเล่นนะครับผม อ่าแล้วก็ด้านหลังนี่ก็จะเป็นงาน art โชว์ในงานในงานแถลงข่าวเปิดตัวนะก็ใช้ art art ตัวนี้นะก็จะเป็นภาพ ซี จี นะไม่ใช่ภาพสินค้าจริงนะครับผม ก็ดูแล้วมันก็จะ ประมาณนี้แหละนะครับแต่ ถามว่าหน้าของสกอร์ปีน่าจริงนี่หน้าเหมือนเวอร์ชันญี่ปุ่นไหมก็ ละไม้นะแต่แต่ แก้มไม่ยุ้ยเท่าแค่นั้นเองนะครับผมแต่ว่าก็ ไม่ได้เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์นะต้องต้องเอาไป custom เพิ่มไปปั้นเพิ่มแล้วแต่สะดวกเลยนะฮะเอ่อแล้วก็อันนี้กล่องก็จะมีไม่มี bio อะไรมากนะแค่ระบุว่าเอ่อผลิตในเมืองจีนแค่นั้นเองนะฮะแล้วก็จะเป็น เอ่อ Power Ranger LightningCollection นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับผม เอาละครับก็กล่องนี้นี่ก็คือผมเอาไปแกะเล่นแล้วนะฮะในงานไอในช่วงวันเสาร์ที่ไปไปไปนัดเจอกับ อ่ากลุ่มก๊วนเพื่อนนะฮะใน ที่ชอบของเล่นในโซนจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยกันนะฮะก็ แกะแล้วนะฮะก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะ ก็คือ ปึ๊บอ่ะ แกะแล้วก็จะประมาณนี้นะฮะมันก็จะมี อุ้ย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  ก็ข้างในนะฮะก็จะมี อ่าเขาเรียกไม่ใช่ไม่ไม่ใช่คู่มือนะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นคำเตือนนะฮะก็หลายภาษายุ่นภาษาไทยนะฮะ เหมือนเดิมนะฮะไม่มีอะไรมากมายนะครับผมแล้วก็ เอ่อ ตัว backdrop นะครับผม ก็จะเป็นแบบ นั่นยังไงดีล่ะ อ่ะก็จะเป็นแบบเอ่อสี นะปึ๊บอ่ะ backdrop นะฮะก็จะเป็นสีอ่าเป็นสายฟ้าสีเหลืองกับสีน้ำตาลนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ ตัวถาดนะครับผมก็จะมีของให้มาในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับอาจจะเป็นข้อดีนะฮะของตัวนี้เลยก็ได้นะครับผมไอในลายนี้เลยก็ได้นะฮะก็คือมันจะแถม effect part และมือให้อีกหนึ่งคู่นะครับผมแล้วก็อาวุธให้สักประมาณ สองสาม อย่างนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยนะจ๊ะ นะครับมาดูที่ส่วนสูงของตัว figure กันก่อนเลยนะครับผมก็ตัวนี้ก็จะอยู่ส่วนสูงก็จะอยู่ที่ประมาณสิบห้าเซนนะฮะเกือบหกนิ้วนะครับผม เทียบส่วนสูงกับทอมมี่นะฮะ Green Ranger นะครับผม เทียบกับเจสันนะฮะ Red Ranger นะครับผม เทียบกับทอมมี่ White Ranger นะครับผม เทียบกับโกด้านะครับผม ในส่วน detail นะครับผมก็เป็นตามสไตล์นะฮะของของเล่นนะฮะไอของ Action Figure ในรายนี้ที่เป็นตัวผู้หญิงนะฮะนั่นก็คือ อ่าขาโก่งแขนลีบนะฮะที่เราจะสังเกตได้ว่าช่วงแขนเนี่ย มันก็จะลีบมากนะครับผมแล้วก็จุดขยับมีมีแค่ข้อพับแขนแค่นั้นนะฮะแล้วก็จุดอ่าเบี่ยงแขนอะไรเนี่ยอยู่ที่ข้อพับ ส่วนเดียวเลยนะฮะแขนจะไม่มีความหนาความอะไรเลยนะครับแล้วขาเนี่ยจะมี ความโก่งนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ได้รับการพัฒนาอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะฮะก็คือหัวดูดีขึ้นนะครับผมอย่างแรกๆเลยที่เห็นชัดเลยก็คือตรงปากนะครับผมก็จะทาเต็มกว่านะไอ้ตรงขอบปากนะที่เป็นเส้นเป็นแนวเนี่ยก็คือเขาจะทาแล้วก็ตัวสีเงินเนี่ยจะดูมีความวาวมากกว่าปกตินะเดี๋ยวผมจะให้เทียบกับอ่า Green Ranger ที่ผมก็ custom ไปแล้วแหละแต่ว่ายังยังไม่ได้แก้อะไรมากนะฮะโดยเฉพาะส่วนหัวนะฮะก็จะสังเกตว่าหัวเนี่ยสีเงินจะไม่แวววาวเท่านะครับเป็นสีเฉด metallic เหมือนกันแต่ว่าของอ่า Yellow Ranger เนี่ยจะแวววาวกว่ามากนะฮะก็แล้วก็สังเกตดีๆว่าของอ่า Green Ranger เนี่ยก็จะไม่ทาปากจนเต็มมากนักแล้วก็สีมวลสีนี่ก็จะเบาบางกว่านะฮะก็จะแบบยังเห็นเขียวๆอยู่เลยนะฮะในส่วนที่เป็นสีเงินนะครับผม ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ในส่วน detail เนี่ยก็คือยังคงเอกลักษณ์ความเงางามของตัวหมวกกันน็อกได้อย่างดีเลยนะฮะก็แวววาวอยู่นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้ ช่วงหัวไหล่มันก็จะดูแบบมันดูไม่ค่อย strong เท่าไหร่นะฮะแต่ว่า ลายสกรีนก็ทำมาได้ในดีในระดับหนึ่งนะ ก็จะเป็น ไอ้ลายซิกแซกนะฟันปลาตามสไตล์นะครับผมนะฮะ ก็ตัวนี้ก็จะเหมือนเหมือนจะทำ ออกมาได้ค่อนข้างดีกว่าของตัวผู้ชายหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอเช็คดูอีกทีหนึ่งนะ อ่าก็ ไม่ค่อยแตกต่างกันนะเพราะมันไอ้ด้านด้านหลังนี่มีรอยซิปเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าตรงถุงมือเนี่ยนะฮะสีจมนะสีเหลืองเนี่ยเพราะว่าในตัวหนังจริงๆเนี่ยนะฮะตัวของ Yellow Ranger เนี่ยของทั้งของญี่ปุ่นของอ่าอเมริกาเนี่ยก็คือตรงขอบขอบสีเนี่ยก็คือจะมีการตัดเส้นดำนะแต่นี่คือจะเป็นแบบว่าสีเหลืองไปเลยนะฮะผลที่ได้ก็คือจมอย่างที่เห็นนะครับผมแล้วก็ ตัวที่ผมได้เนี่ยก็คือเข็มขัดติดเบี้ยวนะสังเกตดีๆนะ ข้างบนเนี่ยก็คือมันจะเหลื่อมๆหน่อยนะครับผมแล้วก็ติดอ่าเบี้ยวเลยล่ะนะฮะแล้วก็มีซองปืนนี่ทำจาก แบบวัสดุที่เป็นแบบ soft เป็น soft vinyl นะฮะ แล้วก็บูทเนี่ยก็ทำมาได้ตามสไตล์ของบูทของพวกอ่าเซนไตโทคุซัตสึนะฮะแล้วก็ตรงขอบสีดำที่เป็นพื้นรองเท้านะฮะไม่ได้ทานะครับผม นะฮะแล้วก็ใต้เท้าก็จะประมาณนี้นะครับผมเห็นไหมเอ่ย นะก็เป็นลิขสิทธิ์แหละนะฮะ ของ LightningCollection แล้วก็ ของซาบานกับของ Hasbro นะครับผม ตัวนี้ ไม่ได้ปั๊มโค้ดรหัสอะไรตามตัวเลยนะ เหมือนตัวอื่นนะใต้เท้าไม่มีรหัสปั๊มอะไรเลยนะครับผม อีกหนึ่งนะฮะก็คือของแถมที่ขาดไม่ได้ของลายนี้เลยนะฮะนั่นก็คือหัวของ part คนนะครับผม ก็เป็นหัวจากซีซั่นสามนะฮะก็คือเป็นตัวนักแสดงอ่า เขาเรียกว่าตัวละครของไอชาแคมเบลนะครับผมก็ ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะ นี่นะฮะอ่านะฮะก็มีการแบบว่าอ่า รู้สึกน่าจะไม่มันเท่าตัวแรกๆใน wave แรกๆที่ออกมานะครับผมแล้วก็อ่า detail ก็ถือว่าพอจะใกล้เคียงนะฮะ ตัวละครของไอชาแคมเบลที่แสดงโดยไอรานนะฮะไอรานแอชลีย์นะฮะนักแสดงถ้าจะไม่ผิดนะผิดขออภัยนะฮะ ก็สี ที่รัดผมก็จะกระดำกระด่างหน่อยนะฮะแต่ว่า detail ของตุ้มหูเนี่ยทำมาดีนะใน part ของตุ้มหูสีทองนะครับผมนี่นะฮะ แล้วก็หน้านี่ก็จะมีแบบว่าเออปัดแก้มเป็นสีชมพูเรื่อยๆอยู่ตรง บริเวณแก้มด้วยนะแล้วก็ตาก็ทำมาค่อนข้างดีนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็สามารถ เอามาเปลี่ยนกับ หัวของ Yellow Ranger ได้นะก็ดึงขึ้นแบบโอ้โหแน่นแน่นแบบโบ๊ะเลยนะฮะ ก็คือหัวของ Ranger นี่ค่อนข้างแน่นอยู่นะ แล้วก็ สวม ปึ๊บอ่ะนะฮะโอ้หัวคนเนี่ยมันต้องหัวคนเวลาสวมต้องระวังนะเพราะว่ามัน มันจะแน่นกว่าหัวที่เป็นหมวกกันน็อกมากนะหัวหมวกกันน็อกนี่ถือว่าถอดง่ายกว่านะแต่ว่าหัว ของคนเนี่ยจะค่อนข้างฟิตนะแต่ว่าพอสวมแล้วก็ถือว่าโอเคแต่ว่ามันมันติดตรงที่ตัว figure ที่ไหล่ไม่กว้างสักเท่าไหร่นะฮะ ก็ถือว่าแบบมันดูแปลกๆนิดนึงนะที่แขนลีบนะทำให้ ตัวไหล่ดูไม่กว้างนะแต่ว่าหน้านี่ถือว่าโอเคเลยไม่ขี้เหร่นะครับผมแล้วก็ผมก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง อ่าหัวของเนี่ยนะเพราะเพราะผมเน้น ที่เป็นตัวขบวนการครบนะ ผมก็เลยไม่ได้ซื้อทีนี่ซ้ำนะคงคงอาจจะไม่ได้ซื้อทีนี่ซ้ำนะฮะเหมือนก็คงจะออกแบบรีใหม่อาวุธเหมือนเหมือนหรือว่าแถม อ่าของครบๆอะไรเงี้ยอาจจะได้จัดนะแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยผมก็คงจะจบที่ไอชาก่อนนะครับผม ก็ของแถมของไอชานี่ที่มีมาอีกชิ้นหนึ่งนะฮะอันนี้ก็คือเป็นอ่า เขาเรียกอะไรเป็นปืน blaster ในในโหมดของของของมีดนะฮะมีดสั้นไอจริงๆถ้าเห็นในหนังมันก็เป็นดาบแหละแต่ว่าอันนี้อันนี้มันมันมันก็จะยาวระดับหนึ่งนะมีใบใบมีดที่แบบโผล่มาซึ่งอ่าตัวก่อนหน้าไม่มีแถมนะ ก็ไม่รู้เป็นไรว่ามันมันมันจะตายได้ไงแบบแถมมันก็ครบนะฮะซึ่ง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 จริงๆอ่ะมันก็ขาดแบบไอ้ที่แบบใบมีดพับอยู่แล้วก็เป็นเป็นโหมดพับเก็บที่มีแค่นี้นะฮะที่ที่สำหรับใส่ ในซองปืนนะก็ไม่ได้แถมนะเพิ่งเพิ่งจะมาแถมกับตัวของของ อ่าอดัมนะอดัม ที่เป็นตัวล่าสุดอะที่ว่าไม่ได้แถมอาวุธในตำนานที่แถมปืนใหญ่อะไรแปลกๆมานะฮะก็ นะฮะก็ไม่รู้เพราะอะไรนะฮะซึ่งซึ่ง อันเนี้ยซึ่งผมทำให้ดูว่ามันเหน็บซองปืนแล้วมันมันเขาเรียกว่าอะไรมันเก็บแล้วมันไม่กระดกกระเดกนะฮะเนี่ยพอ ใส่ปุ๊บนะฮะเนี่ย มันจะเก็บเข้าดีเลยเหมือนในหนังเลยนะฮะแล้วก็ไม่มีใบมีดแต่นี่ข้อเสียคือใบมีดยื่นนะฮะไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมเอาไปก๊อปเป็นเรซินแล้วก็ตัดตรงใบมีดนี้ออกแล้วทำให้ตัวอื่นพกได้ดีไหมนะฮะก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละนะฮะที่ผมจะทำนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันไม่แถมให้ครบๆแต่ที่แรกมันจะตายหรือยังไงนะฮะฮัสโบงกจริงๆเลยนะซึ่งซึ่งมันมันควรมันควรจะมีสามโหมดของอาวุธ อันนี้นะซึ่ง โคตรเซ็งนะฮะแล้วก็มือมือเนี่ยของตัว ที่แถมมาติดกับไอ้นี่แต่แรกมันจะเป็นมือหงิกที่สำหรับถืออาวุธอะไรก็ได้นะซึ่งไอ้เอ่อถืออาวุธไอ้ที่เป็นแบบว่าพวกดาบพวกอะไรเงี้ยนะฮะก็สามารถเอาเอามาใส่ได้เลยนะฮะก็เนี่ยนะฮะก็เอานิ้วคล้อง ปึ๊บอ่ะก็จะเป็น อาวุธแบบมีดสั้นอะไรอย่างนี้นะครับผมเนี่ยนะ เนี่ยนะฮะถือเท่ๆอะไรเงี้ยนะฮะเนี่ย อ่ะนี่ถือแบบ เป็นมีดสั้นเท่ๆนะครับผม จ้าบไปเลย นะครับ ก็อีกส่วนหนึ่งนะฮะก็คือเป็นปืนนะที่แถมมากันตั้งแต่ตัวแรกอย่าง Red Ranger แล้วนะฮะก็เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้นะฮะก็ เหมือนไม่ต่างอะไรกับตัวอ่าโหมดใบมีดนะก็คือทาสีแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับผมก็จะ แบบว่ามันไม่ลงละเอียดนั่นแหละสไตล์ Hasbro นะฮะก็ทำ เนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมทำทำให้ดูนะฮะถึงถึงถึงความที่แบบว่ามันใส่ใส่แล้วมันดูตลกอะนะฮะก็คือแบบเนี้ยเนี่ยเข้าไปมันก็จะอยู่ในสภาพกลางมันก็ใส่ได้แค่เนี่ย ใส่ใส่ได้ไม่สุดนะฮะใส่เนี่ยแล้วมันแล้วมันก็จะฮาๆอย่างนี้นะฮะซึ่งจริงๆมันต้องเป็นแบบ โหมดพับเก็บมานะฮะแล้วก็วิธีการที่จะใส่อ่า อ่าปืนเล่นกับปืนได้นะฮะก็ต้องเปลี่ยนมือก่อนนะซึ่งมือที่แถมมานะฮะก็จะเป็นมือสำหรับถือปืนโดยเฉพาะอ่ะนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นมือสำหรับถือปืนนะฮะก็จะเป็นเป็นแบบมือที่แบบถือลู่ๆแล้วมีนิ้วที่เข้าโก่งไกนะฮะก็ เวลาถือก็จับจัดใส่อย่างนี้เลยนะฮะมันก็จัดง่ายประมาณนึงนะฮะเพราะมันมันมันการจับมันไม่ได้ซีเรียสอะไรแบบ Star Wars อยู่แล้วนะฮะก็ให้มันแบบเข้าร่องได้ไม่ต้องเอานิ้วเข้าโก่งไกอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ เอาแกนยาวๆเนี่ยใส่ไปให้เป็นตรงตรงตรงๆนะเอานิ้วประคองเล็กน้อยนะใส่ไปก็จะนี่นะฮะก็จะ ปึ๊บอ่ะ ก็ถือปืนประมาณนี้นะครับผม นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะฮะก็อาวุธประจำตัวอาวุธในตำนานอะไรก็แล้วแต่นะฮะก็คือถ้าไม่มีก็จะผิดบาปมากเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับใบมีดดาบเขี้ยวเสือคู่นะครับผม ก็ detail ก็ถือว่าโอเคอยู่นะก็ทาด้วยสี metallic นะฮะตรงเหรียญนี่ก็ถือว่าทาคมอยู่นะ แล้วก็ตรงนี้ที่มันเป็นปากกระบอกปืนได้นะครับก็สามารถเอาไอ้พวกเอฟเฟกต์ยิงนะฮะของพวก จี ไอ Joe Marvel Legends น่าจะใส่ได้นะรูเสียบเล็กเล็กขนาดนี้นะฮะ หรือว่าเอฟเฟกต์ไอพ่นของพวกที่แถมมากับ Star Wars นะฮะ ก็น่าจะได้อยู่นะครับผม ก็ detail ก็ประมาณนี้นะ ให้มา หนึ่งคู่ถ้วนนะครับผมเนี่ยนะฮะ โอ้เล็กมากเล็กจิ๋วนะครับผมก็วิธีการเล่นก็นะฮะ common sense เลยนะ ก็คือเอา เออ แล้วก็อ่าเหรียญเออเหรียญมีสองข้างนี่นะ เออเหมือนกันเหมือนกัน นะฮะก็ อ่าเอาไอ้ตรงที่เป็นด้ามจับนะง้างง้างออกนิดหน่อยนะฮะแล้วก็เอาใส่ข้อมือไปนะครับผมอ่าโอเค ปึ๊บอ่ะ อ่าโอเค เนี่ยง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับผมทำซ้ำนะฮะก็ใส่เข้าไป ปึ๊บอ่านี่ก็มันก็จะถือสองมือได้นะครับผมก็เท่ๆกันไปนะอันนี้ ก็ไม่มีก็จะผิดบาปมากเลยนะครับผมต้องมีนะฮะซึ่งล็อตลีเนี่ยผมว่าแบบมันจะตัดไอ้พวกนี้ออกไปนะก็ไม่รู้จะตัดออกทำไมนะฮะก็งงมากๆเลยนะครับผมเหมือนเป็นการหลอกให้ซื้อซ้ำนะฮะการตลาดฮัสโบนี่น่า น่ากลด่าเหลือเกินแล้วถ้าไม่มี part นี้นี่ก็จะเรียกว่า Lightning ไม่ได้นะ LightningCollection ไม่ได้นะนั่นก็คือ เอฟเฟกต์แสงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นไอ้แบบว่า เอฟเฟกต์ที่ฟันไปแล้วมันจะมันแตกพุออกมานะแบบแบบเอฟเฟกต์ระเบิดอะไรเงี้ยตามตัวนะฟันแล้วนะก็คือมันจะมีช่องนะสำหรับให้ดาบอ่า อ่า มีดของ Yellow Ranger ใส่เข้าไปได้นะครับผมเนี่ยมันก็จะ เป็น part เดียวกันนะทั้งสองอันนะฮะก็จะ เนี่ยนะฮะก็จะใส่ได้มีร่องนะครับผม วิธีการก็ ไม่ยากนะไม่ยากก็เอา ตรงร่องนะ อ่าโอเค ลองใส่อย่างนี้นะครับผมอ่า เท่านี้นะครับผมก็จะใส่ได้แล้วนะครับผมอ่ามองดูให้ดีนะนี่อ่าใส่กับบนกับล่างนี้ก็ได้นะ นะปึ๊บ อ่า เนี่ยนะฮะก็จะแบบฟันแบบโบ๊ะบะอะไรอย่างนี้นะฮะก็ไว้เล่นงาน action figure ตัวอื่นได้นะฮะก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับผม แล้วก็ปกติของ LightningCollection นะครับหนึ่งตัวก็จะแถมมือ อ่า อีกหนึ่งคู่นะฮะก็เมื่อกี้เป็นมืออ่ามือถือปืนไปแล้วนะฮะอันนี้ก็ไม่รู้จะใส่อะไรก็ใส่มือ Karate Chop มานะฮะก็ตามสูตรนะครับผม ก็จะเป็นมือคาราเต้อ่า Karate Chop ด้านซ้ายนะฮะก็จะเป็นแบบนี้ฮะ อ่าก็จะเป็นแบบลักษณะถุงมือนะครับผม จะขาวหน่อยนะเราจะเป็นแบบนี้นะฮะวิธีการเหมือนเดิมนะ ก็ ถอดเปลี่ยนนะครับผมก็ดึงดึงตรงๆเลยนะ อืมใส่แล้วก็ใส่ตรงๆ ปึ๊บ เอานิ้วลองนิดหนึ่งนะอ่ะ นี่นะฮะก็จะเป็นมือแบบคาราเต้ช็อปแบบ เอี้ยเอี้ยอะไรอย่างงี้นะฮะก็แบบนะ เท่ๆ เท่หรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าเป็น PowerRangers มันมันจะขาดไม่ได้นะมือคาราเต้ช็อปอย่างนี้นะครับผมแต่ว่า เออรู้สึกว่าของไวไว ไวเรนเจอร์ก็มือข้างซ้ายนะน่าจะแถมแบบว่าคาราเต้ช็อปขวาบ้างนะ หรือว่าขวาซ้ายอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะว่าแถมแบบ ยังไงกันบ้างนะเดี๋ยวไว้ รอดูกันว่ามันมีซ้ายขวายังไงบ้างนะฮะ แต่ว่าเบื้องเบื้องต้นที่รู้สึกได้มันก็คือมันจะมีแค่ข้างซ้ายนะครับผม ส่วนจุดขยับนะครับผมอย่างแรกเลยนะฮะหัวเนี่ยก็คือหมุนได้รอบนะครับผมเป็นบอจอยแต่ว่าก็ขยับได้ประมาณหนึ่งนะฮะก้มได้ นิดหน่อยนะฮะเงยเงยได้นิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นอ่า butterfly บางๆนะฮะ เนี่ยนะฮะก็เป็น butterfly นะครับผมแล้วก็แขนเนี่ยกางได้ประมาณนี้นะครับผมหมุนได้รอบนะครับ อ่ายกกางได้ประมาณนี้นะครับผมเอ้ย กางข้างบนนี้นี่กางกางได้เยอะนะแล้วก็ อ่าตรงแกนตรงจุดขยับเนี่ยสามารถหมุนได้รอบนะครับผมแล้วก็พับได้แค่จังหวะเดียวนะ แล้วก็มือหมุนได้รอบนะครับผมในมือเนี่ยก็จะมีบานพับตรงนี้นะครับผมก็ กางได้ประมาณหนึ่งนะฮะประมาณนี้นะฮะแล้วก็หุบ เอ่อหุบได้เยอะอยู่นะครับผม อ่าตรง ส่วนซี่โครงนะก็จะหมุนได้รอบนะครับผม เป็นบอจอยเลยล่ะนะฮะบอจอยเลยนะครับผม ก้มได้เดี๋ยวนะ ก้มได้ประมาณนี้เงยได้เงยได้นิดหน่อยนะฮะแต่ว่าอ่าตรงนี้จะมีข้อพับเพิ่มนะทำให้ อ่ามันพับพับพับขึ้นได้เยอะไหมมันก็ทำให้แบบสองจังหวะนะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผมอ่าก้ม อ่าติดมันมันจะติดเข็มขัดนะฮะมัน จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวถ้าขอลองแหงนทีนึงอ่า ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ นะฮะสองจังหวะ สวยๆนะครับผม แล้วก็ ขาเนี่ยฉีกได้ประมาณนี้นะครับผม เตะหน้าได้ประมาณนี้นะครับผม เตะหลังไม่ได้นะมีส่วนที่ก้น ค้ำไว้อยู่ตรงนี้เป็นคัดจอยนะครับหมุนได้รอบนะครับ แล้วก็ อันนี้เอ่อ ก็คือมันอาจจะเป็นยางนะแบบ เขาเรียกว่าอะไร แฮสโบช่วงหลังอะข้อพับไอ้ตรงแกนข้อพับเนี่ยมันจะนิ่มนะฮะแล้วตัวเนี้ยขาทั้งโก่งทั้งบางนะฮะก็เวลาพับก็ระวังหน่อยนะเวลาจับก็ต้องจับอย่างนี้นะค่อยๆนะครับผม เนี่ยบางจะจัดไปเลยนะครับ ก็สองจังหวะกันไปนะครับผม ก็ได้ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ตรงบูทเนี่ยเป็นคัดจอยเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ พับลงได้ประมาณนี้นะครับผมเตะขึ้นได้นิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ บิดเฉียงได้ประมาณนี้นะครับผม อ่ะประมาณนี้ ก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม แต่ว่าก็มันก็ไม่โอเคบางจุดแหละมันมีทั้งดีและไม่ดีในตัวเดียวกันนะครับผมซึ่งตอนหลังนี้รู้สึกว่า ใน LightningCollection อ่ะอย่างตัวของ อ่าอาบาเรบูนะจากภาคไดโนทันเดอร์อ่า เยลโล่เรนเจอร์แหละนะผมผมจำจำชื่อเรียกใน ตัวสมาชิกย่อยในทีมไม่ได้นะก็จะเป็นตัวสีเหลืองนะฮะกับอ่า โกบัสเตอร์นะครับผมก็คืออ่าภาคอ่า Beast Morpher นะฮะก็คือจะทำ จุดขยับที่แบบว่ามันดูแขนดูผู้หญิงหนาขึ้นนะฮะใครนึกไม่ออกก็จะประมาณแขนเจนฟอสเตอร์ใน Mighty Thor นะครับผมก็จะแขนก็จะประมาณนั้นก็คือจะมีแบบล็อกตรงนี้แล้วก็มีจุด biceps ที่สามารถหมุนหมุนได้แล้วดูแข็งแรงกว่าเยอะเลยนะครับผมก็ต้องคอยติดตามดูว่าตัว จาก Mighty Morphin นี่จะมารีซ้ำสองซ้ำสามแบบว่าแก้ไขจุดแขนหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องคอยดูกันนะนะส่วน ส่วนตัวผมก็ว่าทำไมมัน แล้วก็ติดติดอยู่นิดนึงนะฮะตอนนี้มันจะมีการรีครั้งที่สามนะฮะก็คือจะเป็นการอ่าเป็นตัวจากซีซั่นสามนะฮะก็คือ มีอาวุธแปลกๆเพิ่มเข้ามานะตัดอาวุธในตำนานออกไปนะแบบซ้ำซ้อนมากแต่ว่าหัวอะไรเนี่ยจะทำดีกว่าเดิมนะก็รอดูกันต่อไปนะครับผม นะครับก็จบลงที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการรีวิวนะฮะ Action Figure ในลาย Lightning Power Ranger Lightning Collection นะครับจาก Hasbro นะครับในกล่องคู่นะครับผมอ่า Yellow Ranger อ่า Aisha นะครับผมกับอ่า Scorpina นะครับผมถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ สามารถกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามชมคลิปใหม่ๆของทางช่องได้นะครับผม Hobby ในคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอให้ท่านประสบโชคดีมีมันนี่ใช้ สวัสดีครับ